เป็นวัดที่โดนทิ้งร้างไปเมื่อเขาย้ายอำเภอไปนะคะเหนื่อยทุกคนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลนะคะทุกคนเห็นบันไดแล้วท้อมากนี่ภายในโบสถ์นะคะนี่กำลังเดินเข้าไปแล้ว
ว่ามันขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ
มื้อเย็นของเรานะคะหมูกระทะมาแล้ว ค่ะระหว่างที่เรารอขึ้นเรือนะคะทุกคนนี่เราก็มีกิจกรรมยามว่างก็คือดูเขาตกปลาค่ะนี่ ก็คือได้ปลาเยอะหลายตัวแล้วนะคะระหว่างที่เรานั่งรอก็คือ ไม่รู้จะทำอะไรอะค่ะนี่เราก็นั่งดูเขาตกนี่ค่ะนี่เขาได้ปลาแบบหลายตัวมากนี่กำลังเกี่ยวปลาขึ้นนะคะ ดูซิได้ไหม ตื่นเต้นแทน เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว นี่หลุดไหมทุกคนก็คือเป็นกำลังใจให้ นั่งเป็นกำลังใจให้นะคะเนี่ย
ลึกๆเด้อ ได้
ได้แล้วไม่ทันนี่ได้ตัวใหญ่มากเลย ดูสิ
สามตัวเท่ากันสามตัว
คือแบบนั่งว่างๆคือแบบเขาได้ปลาเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ต้องให้กำลังใจ นี่นะคะทุกคนเราขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างนี่กำลังจะไปวัดนะคะไปค่ะ Let's go นี่นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะวัดวิเวการามแล้วนะคะทุกคน
แล้วอันที่อยู่กลางน้ำมันอะไร
นี่มีไกด์ตัวน้อยพามาด้วยนะคะ
นู่นอันนู้นอะไร
ไกด์ไกด์พวกน้องน้องไกด์เป็นไกด์เขา
อยู่ในน้ำ อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเอา40 บาท เดี๋ยวเอาไกด์
โอ้อันนี้คือกุฏิเหรอ
อ๋อนี่คือกุฏิเหรอ
โอ้กุฏิโอ้สมัย
อ๋อนี่จะเป็นกุฏิ
มัคคุเทศก์น้อย
มัคคุเทศก์เนาะ
มัคคุเทศก์น้อย
นี่
เด็กวัดที่พี่ต้องไปเด็กวัดที่พี่ต้องไปที่วัดเขาเลยเขาจะอยู่ฝั่งนู้นด้านนู้นตำรวจแข่ง ค่ะ
อ๋อยังมีเพื่อนนั่นเดี๋ยวนะยังมีเพื่อน
เป็นภาษาไทย
นี
ไม่
่
ไอ้นะ
อ๋อเขาตัดหญ้าด้วย
นี่
ขอกลับบ้านโชคดีนะคะพี่
แค่นี้เหรอ
อ๋อแค่นี้เหรอ
อ๋อนึกว่าจะพาไปนู่นไม่ใช่เหรอ
แค่นี้เหรอ อ๋อหน้าที่
อ้าวมัคคุเทศก์นึกว่าจะพาไปนู่น
<laughs> อันนี้วัดวังบาดาล
อย่างวะ
อ๋ออันนี้จะเป็นวัดจมน้ำนะคะข้างหน้านี่
ต้องเอาต่อกันนี่ว่างคนละทิศ ต้องคนละทิศนะว่างคนละทิศคนละกันคนละเขต ต้องทิศนี่อีกคนหนึ่ง ต่ออีก
<laughs> นี่น้องรับช่วงต่อปะเนี่ย
ต้องต่อกันละมั้ง
นี่นะคะเราก็ผ่านประตูโบสถ์มาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่เรากำลังเข้าไปข้างในโบสถ์กันนะคะ เป็นจังหวะที่ดีมากที่แบบว่าเราได้เห็นนะคะ ทุกคน เรากำลังเดินไป ก็มีคนมาเรื่อยๆอยู่นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมข้างในโบสถ์กันนะคะ ทุกคน นี่ภายในโบสถ์นะคะ นี่กำลังเดินเข้าไปแล้ว เป็นวัดที่เก่ามาก ตอนแรกกะว่าจะมาไม่เจอแล้วนะคะ เพราะว่ามันแล้วแต่บางช่วง นี่จะเป็นหลวงพ่ออุตตมะนะคะ นี่ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ข้างในเป็นอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้มีอะไรไหม
อันนี้เป็นโบสถ์ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่มี นี่ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาชมรอบๆวัดนะคะ ว่าแบบรอบๆวัดเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็คือแบบเก่าแก่มาก ก็ระหว่างรอพ่อแม่ไหว้หลวงพ่ออยู่นะคะ มาเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆวัดกันดู นี่นะคะก็คือจะเป็นรอบๆวัดก็คือแบบเก่ามากเลยค่ะ ทุกคนดูสิ คือฝนกำลัง <laughs> ตกมาแล้วด้วยแหละ กำลังปล่อยๆตอนนี้เราก็ต้องทำเวลากับฝนซะหน่อย มีน้องหมา มีน้องหมาด้วย นี่ก็คือคนก็เริ่มมาทยอยกันเยอะแล้ว เรามาถูกช่วงจังหวะพอดีเลยค่ะ ทุกคนเห็นวัดข้างใน ปกติคือแบบวัดจะจมแล้ว ก็คือเป็นความโชคดีของเราไปในตัวด้วยนะคะ ที่ได้เห็น ถ้าไม่งั้นเราก็คืออดไปเลย ค่ะ เราก็ไปเสร็จภารกิจของเราแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปอีกวัดหนึ่งกันต่อกันเลยดีกว่านะคะ ก็ต้องรีบทำเวลาค่ะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตก แล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวขึ้นเรือไปอีกวัดหนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ
มีบันไดด้วย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปที่วัดที่2แล้วนะคะ ชื่อวัดว่าสมเด็จเก่านั่นเองนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกับ
มี บันไดด้วยปีนเขา
วัดเมืองบาดาล ที่เราไปดูตั้งแต่สถานที่แรกแล้วนะคะ ซึ่งวัดเนี้ยจะไม่ได้เป็นวัดที่เป็นจมน้ำนะคะ แต่ว่าจะเป็นวัดที่โดนทิ้งร้างไปเมื่อเขาย้ายอำเภอไปนะคะ เหนื่อยทุกคน ไปทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลนะคะ ทุกคนเห็นบันไดแล้วท้อมากไปค่ะ เห็นบันได สู้ๆค่ะทุกคนไปตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่นะคะ เฟิร์นก็อยู่ด้านในวัดสมเด็จแล้วนะคะ ทุกคนนี่ วัดเก่าแก่มาก นี่นะคะ นี่ ไปเราไปไหว้พระกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะจะเป็นรอบๆวัดนะคะ
เรื่องไอ้ข้างล่างนี่เป็นอะไรเป็นเขาหรอ
นี่เขาน่าจะตั้งหินไว้เป็นชั้นๆนี่นะคะ
400 ปีแล้วทันที
ฝนเริ่มมาแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนที่วัด โดนน้ำท่วมไปนะคะ อย่างน้อยก็เรายังได้เห็นครึ่งนึงนะ
นี่อะไร
วัดศรีสว่างอยู่ใต้น้ำนะคะ
อ๋อตอนนี้หน้าใช่ไหม
อ๋อนี่หน้าโบสถ์
อ๋ออันนี้หน้าโบสถ์
อ๋อ
อู้วัดใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อไอที่เราเดินไปตอนแรกตรงนู้นก็คือโบสถ์ใช่ไหม อ๋อ
อ๋อถ้าน้ำมันขึ้นก็คือจะไม่เห็นเลยเหรอ
ใช่ จะหมดเลย
จริงเหรอหมายถึงว่าน้ำมันขึ้นอ่ะนะ ว่ามันขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อเวลารถวิ่งเรือวิ่งก็จะเอาไว้ตรงนี้นะดูอ๋อ
อ๋อโหท่วมขนาดนั้นเลยเหรอ
เหรอ
หมายถึงว่าช่วงน้ำขึ้นอ่ะเหรอ
เริ่มกำลังขึ้นใช่ไหมเนี่ย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาดแล้วนะคะ ก็คือวันที่เรามาเที่ยวมันมีตลาดพอดีนะคะ ทุกคนเราก็เลยแบบเอ๊ะเดินมาดูสักนิดสักหน่อย แล้วก็ค่อยเข้าไปที่พักนะคะ นี่คือเขาก็กำลังตั้งร้านกันด้วยนะทุกคน ดูซิว่าเราจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับที่พักหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็ฝนมันเพิ่งหยุดตกไปด้วยแหละ ก็เลยแบบคนก็เลยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีบางร้านตั้งเสร็จแล้วบ้างไม่เสร็จบ้างนะ ดูสิฝนยังมาครึ้มอยู่เลย มาดูกันว่าเราจะได้อะไรไหมอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ชานมไข่มุก ไป ก็ยาวอยู่นะ ยาวจนไปถึงสุดตรงนู้นเลยอ่ะทุกคนดูสิ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ว้าว โอ้ ลูกชิ้นไหม อุ๊ยดักแด้ อุ๊ยดักแด้ของโปรดเลยทุกคน ทาดา เดี๋ยวต้องกลับมาซื้ออุ๊ยยำไหมล่ะยำไหมก็ดีนะ ค่อยกลับมาซื้อก็ได้ อุ้ยน่ากินมาก ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ร้านกินแล้วนะคะเราก็เลือกร้านยำปูม้าค่ะและนี่มีดักแด้แล้วก็มีขนมเบื้องด้วยนะคะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังรอคิวซื้อยำปูม้าอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปกินที่พักกันนะคะ
นี่ได้นี่ได้
นี่นะคะก็จะเป็นมื้อเย็นของเรานะคะหมูกระทะมาแล้ว นี่จะเป็นถาด มาค่ะ เราไปกินกันดีกว่าค่ะทุกคน สดา มาฮะ
อันนี้ก็ได้บรรยากาศไปอีกอย่างหนึ่ง
กินกันฮะ อันนี้อร่อยสีเข้มอ่ะ
ซีฟู้ดป่ะ
เอออันนึงซีฟู้ด
นี่มีปูด้วย
ร้อน
อันนั้นเป็นตัวอย่าง นี่
ตรงๆ ตั้งเบียร์ค่ะเพื่อนตั้งโทรศัพท์ปืนก็ได้
นี่คือจะวางเอาค่ะ น้ำจิ้มอะไรนะฮะ นี่น้องของเราก็ได้นะตามจริงก็กินเดียว
ไปหรือเปล่าช่างที่มันหา
Morning ค่ะทุกคนเช้าวันที่3แล้วนะคะตอนนี้ก็เวลาใกล้6โมงแล้วเราก็กำลังจะเดินไปใส่บาตรพระตอนเช้านะคะนี่ค่ะทุกคนชุดชาวมอญพร้อมค่ะนี่นะคะชุดสังฆทานของเรานี่ ไปค่ะรีบไปค่ะจะ6โมงแล้วไปกัน
เอามาใส่เลยลูกใส่เลยโมทนาบุญจ้ะ ตั้งใจนะใส่แล้วก็เอาน้ำนี่กรวดโยม
แม่กด
ยืนนี่ก็ได้โยมไม่ต้องนั่งหรอกนะนั่งมันลุกลำบาก อายุมีแล้ว เอาตั้งใจมาใกล้ๆกันมาลุก
มาใกล้ๆกัน
มากรวดน้ำนี่
เอา
ตั้งใจจับเลยจับด้วยกันต่อๆกันนั่นแหละเอาจับยะถาวาริวหาปุราวรินเตสากลังเอวเมวะโตตินังเวตนังอุปปติอิจิตตังวิจิตังตุงหังทุกเมวะตุจิโตสัพเพกุเลนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
อภิวัฒนาสี
นาเส เรสเนจังวัฏา
เลสนิจ ปจายโนจันจาร
จายิโน จาโรธรรม
ธรรมวัน
วัฏ
นันติอายุวันโนสุขัง
ติ
ภาลัง
เจริญพรอยู่เย็นเป็นสุขเอาน้ำนี่ไปกรวดด้วยนะโยมนะ ข้างบนนั่นนะกรวดด้วยต้นไม้ กรวดลงเลย
ค่ะทุกคนหลังจากที่เราใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาบนสะพานมอญเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่สวยมากเลยค่ะทุกคน เราก็เพิ่งถ่ายรูปเสร็จแบบ อะไรอย่างนี้ปะค่ะเราไปดื่มด่ำกับบรรยากาศบนสะพานมอญกันดีกว่าจ้า
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปหมู่
ค่ะทุกคนเราก็เดินมาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะก็จะเดินมาถึง <laughs> แอบเหนื่อยอยู่นะคะทุกคนแล้วก็แวะถ่ายรูปแชะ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 ไป อะค่ะเราไปดูกันนะคะว่ามันจะมีของกินอะไรว่าว้าวไหมไปค่ะ
ของ
นี่ค่ะเรามาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะคึกคืนมาก
จ้า
นี่ เขาก็กำลังเตรียมใส่บาตรนะคะ แต่คือเราใส่แล้วเรียบร้อยแล้วมานี่ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูป
อะค่ะ
ของเนี่ยของด้วยเนี่ย
บ๊ายบาย ฮะ
ตอนพี่สบายจะพี่จะให้มันไปหนูก็ได้
อ๋อพี่ใส่แล้วฝั่งนู้นน่ะ
ป่าได้ไหม
ไม่มีสิทธิ์ให้น้องนะ
เอากระเป๋า
ทำให้น้อง
10 บาท ทำครับ
10 บาทป่าได้กี่คนน่ะ
เขาก็ได้
หลายคนก็ได้ใช่ไหม
เออใส่ปากครับอ่ะเป็น10 บาท
เอาลายไหนดีนะ
แต่10 บาทป่าได้คนเดียวอีก
เอาลายนี้ดีกว่า
หลายคนก็ได้เขาบอก
หลายๆคนก็ได้
เอาลายนี้ก็ได้
เนี่ยป่าหมดนี่เลยได้ไหม10 บาทอ่ะ
5 คนก็10 บาทก็คือ
ห้าคนก็ 10 บาท
อ่า
แล้วแต่จะให้ใช่ไหมหนู
จะใส่ เอาปะ
ปัง เวลาแห้งเราไม่ชอบก็ถูออกได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มองเห็นแล้วไหมเนี่ยมองเห็น
นี่นะคะเป็นเมนูที่เราสั่งมาก็จะมีโจ๊กข้าวราดแกงฮังเลแล้วก็ปลาท่องโกะแล้วก็ขนมจีบนะคะไปค่ะ enjoy กันนี่ทุกคนก็สั่ง
5 บาทเป็น
ฮะ
5 บาท
ค่ะ
ไปปากไปเสี่ยงไหมเสี่ยงอะไรไหมใส่
ขนมจีบจ้า
อะไรแล้วโรตีอะไร
หืม
นี่อะไร
ปลาท่องโกะไง
โอ้มันแท่งยาว
20 บาท
อันนี้20 โอ้บ้านเราเป็นตัวที่นู่นก็เป็นอันใหญ่ยาวพวกเป็นเนี่ย
ค่ะก็หลังจากที่เรากินอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเฟิร์นก็จะขอปิด vlog บนสะพานมอญเลยดีกว่าเนาะก็เป็นทริป3วัน2คืนที่กาญจนบุรีนะคะทุกคนก็เป็นทริปที่สนุกมากก็ได้เล่นทั้งน้ำเล่นทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเยอะแยะเลยอะไรเงี้ยแต่คือแบบเดินทางไกลมากแต่ละที่ทั้งที่แรกแล้วก็ที่ตรงนี้ <laughs> คดเคี้ยวมากเลยค่ะทุกคนก็ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาตาม vlog เฟิร์นได้นะคะ ใครที่มาแล้วก็มาอีกได้นะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวขอฝากอีก vlog หนึ่งนะคะ ที่เคยไปเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วชื่อคลิปไปไหนไปการก็ลองกลับย้อนกลับไปดูอีกกันได้นะคะ ก็ช่วยช่วยกันปั่นไปดูเนาะก็เดี๋ยวเฟิร์นขอจบ vlog ที่สะพานมอญเลยดีกว่านะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย